สวัสดีครับ ช่าง ท๊อปมาอีกแล้วครับ วันนี้ รีวิวในรถนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะส่งงาน ผมลืมถ่ายรูปไว้เก็บไว้ครับ <laughs> ตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับ ตัวนี้ เป็นเหล็ก S50C นะครับ ตัวนี้ สันเกลียวตัวนี้ระยะพิษอยู่ที่ 0.75 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำตัวนี้ด้วยครับเนี่ย ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันนะครับ ตัวนี้ งาน CNC ครับ ตัวนี้งานรมดำ นี่ครับ ถ่ายในรถนะครับ <laughs> วันนี้จะส่งลูกค้า จำนวนก็50ตัวครับ ตัวนี้มาส่งวันนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสปริง ชุบรมดำเหมือนกันครับ ตัวนี้มันใช้งานร่วมกัน โอเคครับ EP นี้ขอบคุณครับ